สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาลองชิมมาม่านะคะที่ฉลองครบรอบ 50 ปีนะคะ ก็ออก 3 รสชาติใหม่นะคะ ก็เป็นซองนี้นะคะ เราก็ไปซื้อมานะคะตามห้างสรรพสินค้านะคะ แพ็คหนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 ซอง ก็จะมีทั้งหมด 3 รสชาตินะคะ รสชาติแรกนะคะ ก็จะเป็นบะหมี่หยกรสเป็ดย่างนะคะ เส้นโฮลวีตรสหมูพริกไทยดำนะคะ แล้วก็รสข้าวซอยไก่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาลองชิมรสข้าวซอยไก่กันเนาะ เดี๋ยวเราไปลองชิมรสข้าวซอยไก่กันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ มาม่านะคะ ฉลองครบ 50 ปีนะคะ ทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยนะ <laughs> เราไม่ได้สปอนเซอร์นะ นี่คือหน้าตานะคะ ข้าวซอยไก่ รสหมูพริกไทยดำ แล้วก็บะหมี่หยกเป็ดย่าง หน้าตาน่ารักมากค่ะ วันนี้เราจะมาลองชิมรสข้าวซอยไก่เป็นอันดับแรกก่อนนะคะ ไปกินกัน ในการรับประทานนะคะ เราก็จะใส่หม้อดินนะคะ หม้อเกาหลีนะคะ แล้วก็จะใส่เข้าไป ดูเส้นนะคะ ก็จะเป็นเส้นแบนๆนะคะ เราก็เอามาใส่ในหม้อเกาหลีนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงมี2ซองนะคะ เราก็ใส่เต้าหู้เพิ่มลงไปนะคะ ในหม้อเกาหลีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอาไปตั้งไฟกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะคะ
A few moments later.
เดือดแล้วนะคะ ปุดๆเลย เดี๋ยวเราตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ เราก็ตอกไข่ใส่ลงไปในหม้อแล้วนะคะ ทีนี้ก็รอให้มันสุกอีกครั้งค่ะ มาแล้วทุกคน เดือดปุดๆเลยค่ะ ดูเส้นก่อนนะคะ คลุกเคล้าลงไป เจาะไข่ให้มันไหลเยิ้มๆเลยค่ะ เราชอบกินไข่แบบลาวาเยิ้มๆแบบนี้ค่ะ คลุกเข้าไปกับเส้นนะคะ โห ทุกคนเราทำเสร็จแล้วนะคะ หม้อ อยู่ในหม้อ หน้าตาน่ารับประทานมาก แล้วคือเส้นแบบดูเหนียวนุ่มมาก เดี๋ยวเราจะลองชิมก่อน โอ้ นะคะ ก็เป็นน้ำเนาะ อร่อยอ่ะ อร่อยเพื่อนๆ ข้าวซอยดีค่ะ เส้นคือเหนียวนุ่มเหมือนเส้นบะหมี่เลยอะค่ะ อร่อย รสชาติดีแล้วก็หอมข้าวซอยอะแบบกลิ่นแบบ ต้องลองเพื่อนๆ รสชาตินี้ดี เหลืออีกนิดเดียวค่ะ คือถ้าเป็นแบบเส้นคล้ายๆบะหมี่เราสู้ตายเลยนะ เพราะเราชอบอ่ะ หมดเกลี้ยงเลย เกลี้ยงไม่เหลือเลยจ้า สำหรับมาม่ารสข้าวซอยไก่นะคะฉลอง 50 ปีนะคะ รสชาตินี้ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ อร่อยมาก มันมีกลิ่นหอมของข้าวซอยนะคะ แล้วก็เส้นนะคะ ก็เหมือนคล้ายๆเส้นบะหมี่แบนนะเราแบบถ้าเป็นเส้นบะหมี่แบนนี่เราสู้ตายเลยค่ะ เราเป็นคนชอบกินบะหมี่อยู่แล้วเนาะ รสชาตินี้อร่อยค่ะ ข้าวซอยไก่นี่คือโอเคเลยค่ะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราจะมาลองชิมเส้นนี้ค่ะบะหมี่หยกแห้งรสเป็ดย่างนะคะ แล้วก็ เส้นโฮลวีตรสหมูพริกไทยดำนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปกินไปช็อปหรือนำเสนอเรื่องราวอะไร ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Riztar Channel ด้วยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย